กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช้างกับเสือเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาก มักออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง ช้างกับเสือ ออกไปเที่ยวเล่นในป่าลึก ระหว่างทาง ทั้งสองพบเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ช้างกับเสือ ก็ได้พูดด้วยกันว่า เมื่อพวกเราต่างเห็นด้วยว่า ผึ้งในรังนั้นน่าจะอร่อยมาก จึงตกลงกันว่าจะขึ้นไปเก็บผึ้งมากินด้วยกัน ซึ่งช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ จึงขึ้นไปเก็บผึ้งได้สบาย แต่เสือตัวเล็กกว่า จึงต้องให้ช้างช่วยเก็บให้ ช้างซึ่งเป็นเพื่อนกันกับเสือ จึงใช้งวงไปเกี่ยวรังผึ้งมาไว้บนหลัง แล้วพาเสือกลับไปยังที่พัก เพื่อที่จะเอาไปกินด้วยกัน เมื่อถึงที่พัก ช้างกับเสือก็ช่วยกันกินผึ้งในรังนั้น ทั้งสองก็กินอย่างเอร็ดอร่อย กินจนอิ่มท้อง หลังจากกินผึ้งเสร็จแล้ว ช้างกับเสือก็ล้างมือและหน้า แล้วนอนพักผ่อน ช้างก็หลับไปแต่เสือยังไม่หลับ จึงลุกขึ้นไปเดินเล่นรอบที่พัก ระหว่างที่เดินเล่นอยู่นั้น เสือก็เห็นรังผึ้งอีกรังอยู่ใกล้ๆ จึงคิดจะขึ้นไปเก็บผึ้งมากินอีก เสือพยายามขึ้นไปเก็บผึ้งในรังนั้น แต่ด้วยความที่ตัวเล็ก จึงไม่สามารถขึ้นไปเก็บได้ เสือจึงคิดอุบายขึ้นมาว่า เสือเดินไปหาช้างที่กำลังหลับอยู่ แล้วกระซิบบอกช้างว่า พี่ช้างข้าเห็นรังผึ้งอีกแล้ว ผึ้งในรังนั้นอร่อยมาก พี่ช้างขึ้นไปเก็บให้หน่อยได้ไหม ช้างได้ยินดังนั้น จึงตื่นขึ้นมา และช่วยเสือขึ้นไปเก็บผึ้งในรังนั้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช้างขึ้นไปถึงรังผึ้งแล้ว ช้างก็ใช้งวงเกี่ยวรังผึ้งมาไว้บนหลังอีก แต่ขณะที่ช้างกำลังเกี่ยวรังผึ้งอยู่นั้น รังผึ้งก็หล่นลงมาทับมือของช้าง ทำให้งวงของช้างเป็นแผล ช้างรู้สึกเจ็บมาก จึงร้องเสียงดัง เสียงร้องของช้างทำให้เสือตกใจอย่างมาก และรีบวิ่งมาหาช้างทันที เมื่อเสือเห็นช้างร้องไห้ จึงถามว่าพี่ช้างเป็นอะไรมากไหม ช้างเล่าให้เสือฟังว่า รังผึ้งหล่นลงมาทับมือทำให้งวงเป็นแผล เสือรู้สึกผิดมากจึงบอกกับช้างว่า พี่ช้างข้าขอโทษนะ ที่พี่ให้พี่ช้างขึ้นไปเก็บผึ้งให้ ช้างบอกเสือว่า ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ พี่รู้ว่าน้องเสือทำเพราะ อยากกินน้ำผึ้งพี่เข้าใจ จากนั้น ช้างกับเสือก็ช่วยกันรักษาแผลของช้าง โดยใช้สมุนไพรที่หาได้ในป่า หลังจากรักษาแผลเสร็จแล้ว ช้างกับเสือก็กลับไปนอนพักผ่อน ทั้งสองต่างก็รู้สึกเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ช้างกับเสือก็ตื่นขึ้นมา แล้วออกไปหาอาหารกิน ระหว่างทาง ทั้งสองได้พบเห็นชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนั้น เห็นช้างกับเสือจึงถามว่า พวกเจ้าเป็นอะไรกัน ทำไมจึงเดินมาด้วยกัน ช้างกับเสือจึงเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ชาวบ้านคนนั้นได้ฟัง เมื่อชาวบ้านฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว จึงรู้สึกสงสารช้างกับเสือมาก จึงอาสาพาทั้งสองไปหาหมอรักษา หมอรักษารักษาแผลของช้างจนหายดี ช้างกับเสือจึงรู้สึกดีใจมาก จากนั้น ช้างกับเสือก็เดินทางกลับบ้านในป่าด้วยกัน ทั้งสองต่างก็สัญญากันว่าจะรักกัน และช่วยเหลือกัน และจะไม่ทำผิดอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว มิตรภาพเป็นสิ่งที่มีค่าควรรักษาไว้ให้ดี นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม